ปลาคิลลี่กำลังพยายามจะวางไข่ ตัวที่อยู่ข้างล่างคือปลาตัวผู้ ส่วนตัวที่อยู่ข้างบนคือปลาตัวเมีย ตัวผู้จะโอบครีบหลังและครีบก้นของมันรอบตัวเมีย ไข่กำลังออกมา ตัวผู้ใช้ครีบก้นรองไข่ไว้ เวลาที่ตัวเมียวางไข่ ตัวผู้จะเข้ามาใกล้ตัวเมีย แล้วปล่อยน้ำเชื้อสีขาวออกจากตัวของมัน เมื่อคุณมองดูน้ำเชื้อนี้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ จะเห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตเล็กๆมากมายเคลื่อนที่ไปมา นั่นคือตัวอสุจิ ตัวอสุจิจะอยู่ใกล้ๆไข่ พวกมันพยายามจะเจาะไข่เข้าไป ไข่แต่ละฟองมีที่ให้สำหรับอสุจิเข้าไปเพียงตัวเดียว ตัวอสุจิเพิ่งจะเข้าไปในไข่ นี่คือการปฏิสนธิ และคือช่วงเวลาที่ชีวิตใหม่ของปลาคิลลี่เริ่มต้นขึ้น มาสังเกตดูกันว่าไข่ของปลาคิลลี่ผสมพันธุ์อย่างไร ไข่บนจานเพาะเชื้อยังไม่เกิดการปฏิสนธิ ตอนนี้เราจะใส่ตัวอสุจิลงไปในจาน ดูผิวหน้าของไข่ใกล้ๆ สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่กำลังเคลื่อนไหวไปกับไข่คือตัวอสุจิ ไข่แต่ละฟองมีที่ให้ตัวอสุจิเข้าไปข้างในเพียงตัวเดียว รูรูปทรงกรวยคือรูสำหรับให้ตัวอสุจิเข้าไป ตัวอสุจิจะเข้าไปในรู เมื่อตัวอสุจิเข้าไปในรูแล้ว รูจะปิดตัวมันเอง ตัวอสุจิอื่นๆพยายามจะเข้าไป แต่เข้าไปไม่ได้ อย่างที่เพิ่งเห็นไป ไข่ที่มีตัวอสุจิเข้าไปข้างใน คือไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิแล้ว มาสังเกตการเจริญเติบโตของไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิแล้วกัน เราจะเร่งกระบวนการพัฒนาจากช่วงเวลาที่ไข่ได้รับการปฏิสนธิ ส่วนที่มีสีขาวขุ่นจะก่อตัวกลายเป็นร่างกายของปลาคิลลี่ สังเกตตรงกลางของไข่ มันจะค่อยๆก่อตัวกลายเป็นร่างกาย สามวันหลังการปฏิสนธิ เราจะเห็นบริเวณที่จะพัฒนาไปเป็นหัวและตา นี่คือวันที่ห้า ตากลายเป็นสีดำและหัวใจจะเริ่มเต้น วันที่เจ็ด ส่วนต่างๆของร่างกายส่วนใหญ่พัฒนาแล้ว หัวใจกำลังสูบฉีดเลือดแรง สารอาหารหมุนเวียนในเส้นเลือดทั่วทั้งร่างกาย สุดท้ายคือวันที่สิบ ลูกปลาคิลลี่เพิ่งจะคลอดออกมา
ซิวๆเห็นไหมครับ จากไข่ฟองเล็กๆเนี่ยนะครับ มาเป็นตัวอ่อนของปลาคิลลี่ เราจะเห็นได้ว่าอวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยอย่างตา หัวใจ เส้นเลือดจะค่อยๆโตขึ้น
เอ๊ะแล้วปลาหายใจยังไงอะครับพี่แห้ว
ปลาเนี่ยนะครับหายใจโดยใช้เหงือกครับ แต่จะเป็นยังไงนั้นต้องให้ผู้เชี่ยวชาญอธิบายให้เราฟังครับ
สำหรับคำถามที่ว่าเหงือกของปลาเทียบได้กับส่วนไหนของอวัยวะของคนนะครับก็คือเทียบได้กับปอดของคนนะครับโดยที่เหงือกของปลามีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซนะครับ โดยออกซิเจนในน้ำเนี่ยจะแลกเปลี่ยนผ่านเส้นเหงือกฝอย ที่บริเวณเหงือกนะครับ กับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็ปริมาตรของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะออกมาอยู่ในน้ำนะครับส่วนออกซิเจนจะเข้าไปในเลือดนะครับทำให้เลือดปลามีออกซิเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับหลักการเดียวกันกับในคนก็คือเทียบได้กับถุงลมนะครับโดยการแลกเปลี่ยนก๊าซในคนเนี่ยจะเกิดขึ้นที่บริเวณถุงลม บริเวณนั้นจะมีถุงลมกับหลอดเลือดฝอย แล้วก๊าซออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์จะแลกเปลี่ยนบริเวณนั้น
ภายในบีกเกอร์นี้มีสิ่งมีชีวิตมากมายเคลื่อนไหวอยู่ พวกมันคือไรน้ำ เราจะเทไรน้ำลงไปในตู้ปลาคิลลี่